ทำไมท่านแปดสิบพระพุทธเจ้าทำไมยังหนุ่มไม่หนุ่มนะ ในพระไตรปิฎกก็บอกไว้ว่าว่าปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าร่างกายได้เสื่อมสลายไปแล้วผิวพรรณที่เคยสวยงามปัจจุบันก็เหี่ยวย่นหมดแล้ว ไม่ใช่หนุ่มนะไปอ่านใหม่นะ ข้อแปดที่นอนที่นอนอันสูงใหญ่ ให้นอนเสื่อไม่จำเป็นต้องเสื่อก็ได้ฟูกก็ได้ที่นอนเล็กๆก็ได้ที่ไม่ใหญ่อะ ที่นอนบางๆเงี้ยได้หมดนะสอนสังเลขธรรมให้มากหน่อยโอ้ยกูสอนประจำมึงได้ฟังบ้างหรือเปล่าล่ะ สังเลขธรรมเครื่องขูดเกลากิเลสกูไปที่ไหนกูก็สอนมึงได้ฟังบ้างหรือเปล่ามึงอย่ามาเน้นอะไรให้มันมากนักเลยว่ะอย่ามาเจ้ากี้เจ้าการกูเลยกูจะสอนอะไรกูจะเห็นประโยชน์ของการสอนนั่นเองไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายมันจะมาวุ่นวายเลยนักหนากูรู้กาลเทศะวาระเวลาในการพูดว่าจะต้องสอนอะไรจะต้องพูดอะไรมึงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย ไปจะไปไหนก็ไปไป มันวุ่นวายจริงๆกูรู้เองเวลาไหนควรสอนอะไรเวลาไหนไม่ควรสอนอะไร มันวุ่นวายไปหมด บริจาคร่างกายจะมีอานิสงส์อย่างไรการให้ทานไงการสละร่างกายของตนเอง การสละ การสละการให้การไถ่ถอนออกไปการสละร่างกายเราคิดว่าเออก่อนตายเราจะเอาศพเราไปจัดสวยงามตกแต่งประดับประดาแต่เรายอมสละได้ยี่ถือว่าใช้ได้ นอนเสื่อจนตัวลายหมดแล้วนอนเสื่อก็ได้ถ้าเรานอนได้ก็นอนได้เสื่อก็นอนได้ก็เป็นเรื่องที่ดี คือการนอนพื้นเนี่ยจุดประสงค์คือให้เราไม่รักสบายไม่นอนสบายมันจะได้มีสติสัมปชัญญะในการรู้ตัวตลอดเวลา ทำไมคนเราต้องคิดต่างมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็จะคิดต่างมันมีความไม่พอใจเป็นที่ตั้งมันก็ย่อมเห็นต่างไปตามธรรมดา มันเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเวลามันตั้งแบบนี้เขามันมันตั้งที่หนึ่งคนอื่นเขาตั้งที่สองมันก็ต้องบอกว่าหนึ่งดีที่สุดเพราะมันตั้งที่หนึ่งแล้วไงมันก็จะวิพากษ์วิจารณ์สองว่าสองไม่ดีอย่างนั้นสองไม่ดีอย่างนี้เพราะมันจะให้ทุกคนมาเห็นแบบเดียวกันมาว่าหนึ่งคือดี แต่นั่นมันเป็นความเห็นของตัวมันเองไง ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถะวิปัสสนา สามารถลงทะเบียนได้กับอาจารย์แล้วตอนนี้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เราจะจัดภาคปฏิบัติครั้งที่สองของปีหกแปด บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมคณีคลองหนึ่งมตรงข้ามกับมธรรมศาสตร์รังสิต วันที่แปดวันที่เก้ากุมภาฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงใครจะมาวันเดียวก็ได้จะมาสองวันก็ได้ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถสำรองที่พักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเช่นเดียวกันนอนโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโรงแรมก็ให้นอนฟรีแต่ห้องละสี่คน มีเตียงนอนทุกคนไม่ต้องนอนพื้นหาโรงแรมใหม่ได้แล้วห้องละสี่คนใครต้องการมาสามารถลงทะเบียนได้แล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ กองกลางของอาจารย์อาจารย์จะปิดกองกลางวันพรุ่งนี้ จะไม่มีเงินกองกลางเพื่อเปิดรับบริจาคกองกลางอีกต่อไป เพราะปัญหามาก จะไม่มีการเปิดรับบริจาคกองกลางอีกแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปกองกลางจะเป็นเงินของอาจารย์เองทุกบาททุกสตางค์ ต่อไปนี้ไม่รับบริจาคแล้วเลิกรับบริจาคเงินกองกลางเพราะเงินกองกลางมันหลายอย่างมากไปซื้อตรงนั้นก็มีปัญหาไปซื้อเสื่อก็มีปัญหาไปซื้ออาสนะก็มีปัญหาปัญหาจากคนที่ไม่เคยบริจาค วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าแพงเกินไปมากเกินไปน้อยเกินไปเยอะเกินไปหาว่าเอาเงินกองกลางไปใช้เงินส่วนตัว ต่อไปนี้กูจะไม่รับบริจาคเงินกองกลางอีกแล้วรอไปบริจาคเป็นกองบุญกองบุญไป ต่อไปนี้กูจะทำตัวเองกูจะใช้เงินตัวเองสละเงินตัวกูเองจบ หน้าที่พวกมึงซื้อของอย่างเดียวแค่นั้นแล้วกูจะเอาเงินมาใส่กองกลางเองกูจะจากะเองทุกอย่างอาหารการกินการเลี้ยงดูเป็นสื่อใช้ประโยชน์อะไรถวายเงินพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูจะใช้เงินกูทุกบาททุกสตางค์ จบ ค่าโรงแรมค่าที่พักผู้ปฏิบัติธรรมค่าอาหารกูจ่ายเองหมดจบ เดือนละเป็นแสนกูก็จ่าย จบไม่รับบริจาคกูทำเอง สบายใจ จบแค่นี้กูเลิกทำ แต่กูยังปฏิบัติต่อไปมากขนาดไหนกูก็เลี้ยงพวกมึงได้ ง่ายกว่า กูขายของนี่แหละเลี้ยงพวกมึงจบ ง่าย แต่ถ้ามูลนิธิจดเสร็จเร็วก่อนกูไปบวช กูก็จะเปิดรับกองกลางเหมือนเดิมแต่ถ้ามูลนิธิจดไม่เสร็จกูไม่รับ เพราะมันชี้แจงยากมากขนาดกูชี้แจงทุกวันนี้นะก็ยังเป็นประเด็นปัญหามากมาย บวกกับมันเป็นปัญหาเรื่องเงินภาษีด้วยมันรับเข้ามาเป็นรายได้มันเยอะเกินไปกูเลยไม่เอาแล้วกูเอารายได้ตรงนี้ดีกว่าจบไปกูจ่ายเองจบ เออ ซื้อน้ำพริกเอาซื้อ ซื้อหนังสือ ซื้ออะไรไปนั่นน่ะ มันจะแบ่งเป็นสองก้อนสองกองเงินจากการบรรยายทำทุกอย่างของอาจารย์อาจารย์ก็เอาเงินเข้ากองกลางหมด แล้วถ้าอยากทำบุญล่ะคะก็ทำบุญกองอื่นเดี๋ยวอาจารย์จะตั้งกองบุญขึ้นมาสมมติอาจารย์จะตั้งกองบุญเนี่ยเร็วๆเนี่ยอาจารย์จะตั้งกองบุญเรื่องของพระธรรมทูตเดินทางไปธรรมญาตราที่ประเทศอินเดียเราก็ร่วมกองบุญเนี่ยไป พระเจ็ดสิบรูปชีอีกเจ็ดอีกสี่รูปอีกอีกสี่รูปอีกสามรูปประมาณเนี่ยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ ซื้อตั๋วเครื่องบินค่าอาหารการกินค่าย่ามในการเดินทางใส่ของเพื่อไปเดินธรรมญาตราเผยแผ่ธรรมะที่ประเทศอินเดียพวกเราร่วมบุญกองนี้เวลาร่วมบุญร่วมอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์ร่วมเสร็จอาจารย์บอกเสร็จอาจารย์จะดึง statement ออกมาเหมือนเดิมแล้วชี้แจงยอดประกาศยอดประกาศค่าใช้จ่ายจบทุกอย่างมีใบเสร็จมีค่าใช้จ่ายหมดแล้วเราก็ เอาไป อ่าไปไปตรวจสอบดูไปดูเอานั่นแหะไปทำบุญตรงนั้นเอาร่วมกันไปกองกองไปเวลาร่วมร่วมเป็นบุญไปกองกองเนี่ยมันจะตรวจสอบง่าย แบบนี้ดีกว่า โอนเสร็จปุ๊บจบปุ๊บอาจารย์โอนออกตัดจบจบจ่ายเสร็จปุ๊บจบ แค่นั้นไม่ต้องเอามานั่งเก็บไว้ในบัญชีเงินกองกลางเนี่ยมันสำรองบัญชีทุกเดือนมันไม่ไหว มันกองนานกูชี้แจงช้าก็ด่า ทั้งๆที่กูก็ชี้แจง อย่างเงี้ย เพราะนั้นเสียเวลาวุ่นวายกูก็เลยตัดสินใจว่าเงินกองกลางกูไม่รับแล้วกูเอาเงินตัวเองเนี่ยจ่ายจาคะไปจบ พรุ่งนี้จะปิดบัญชีกองกลางเงินกองกลางตอนนี้เหลืออยู่ สี่พัน กว่าบาท ซึ่งเงินกองกลางตัวเนี้ย เดี๋ยวชี้แจงยอดของ รอบเนี้ยเสร็จอ่ะอาจารย์ก็ปิดยังไม่ได้ชี้แจงต้องปิดก่อน ปิดเสร็จแล้วปิดบัญชีเสร็จแล้วจะดึง statement ออกมาในส่วนที่เหลือแล้วก็ปิดจบบัญชีไม่มีอีกกองกลางจบแค่นั้น หลังจากนี้อาจารย์ไม่จำเป็นต้องชี้แจงค่าใช้จ่ายกับใครอีกแล้วในเงินกองกลางเพราะเป็นเงินของอาจารย์เอง แต่อาจารย์ก็จะทำบัญชีไว้ทุกเดือนแต่ไม่จำเป็นต้องละเอียดเพื่อให้รู้ว่าแต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง แค่นั้นให้พวกเรารู้อ่ะ อยากชี้แจงว่าเดือนนึงเนี่ย จ่ายเงินไปเท่าไหร่อยากให้เห็น แค่นั้นเลยอยากให้เห็น ว่ากูเนี่ยออกเงินตัวเองเยอะขนาดไหนในการสอนธรรมะทุกวันนี้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเงินใครเลย คนที่ออเดอร์หนังสือไปก่อนจะเซ็นให้เป็น limited ได้ไหมได้เดี๋ยวกูเซ็นให้ คนที่สั่งหนังสือไปแล้วประมาณสามร้อยกว่าเล่มอ่ะที่ออเดอร์เข้าไปอ่ะ แล้วปิดตะหลังมาปิดอ่ะเดี๋ยวกูใส่ให้หนังสือรอก่อนจ้ะหนังสือยังไม่เสร็จรอเปิดตัวก่อนเดี๋ยวมันจะมีเปิดตัวอยู่
พอต้องมีงานเปิดตัวด้วยนะ
มีงานเปิดตัวหนังสือรอก่อน เดี๋ยวจะรับสมัครคนลงทะเบียนคนที่จะไปงานเปิดตัวหนังสือ เดี๋ยวงานเปิดตัวหนังสือจะมีการรับลงทะเบียนให้คนไปร่วมงาน งานใหญ่นะ ไม่ใช่งานเล็กๆกูบอกให้แต่กูไม่ได้เป็นคนจัดนะเจ้าของหนังสือเขาเป็นคนจัด หนังสือกูก็จริงแต่เขามาขออนุญาตกูทำหนังสือกูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำหนังสือแค่ตรวจดูเฉยๆว่าถูกหรือผิด ดูคร่าวๆเท่านั้นเอง